รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ Z News ของเราก็มีภาพบรรยากาศพร้อมผลรางวัลในงาน Nine Entertain Award หน้าม่านคุณภาพ หลังม่านคุณธรรมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ครับ เริ่มต้นที่รางวัลบันเทิงยอดธรรมนะครับเรียนเชิญผู้แทนรับดอกไม้แสดงความยินดีกับผู้แทนจากมูลนิธิสมเด็จพระเทพนะครับคุณทรงฤทธิ์ครับขออนุญาตครับด้านหน้าครับ โอเคค้างไว้หน่อยนะครับ เป็น แสดงความยินดีกับน้องนุ่นด้วย ขอเสียงปรบมือครับ ยินดีกับจิ๋วริวด้วย นี่ก็เป็นต้นตระกูลเดอะสตาร์ ท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณประเสริฐรางวัลให้กับคุณบอยปกรณ์ครับเป็นนักแสดงชายแห่งปี ครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณยาใจผาชนครับ ลงโฆษณารายการพุดดี้ด้วยนะ ครับขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่บอยคะวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยกับรางวัลที่ได้รับนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ได้รับรางวัลอะไรลองบอกคุณผู้ชมสิคะ
ครับ <laughs> ก็วันนี้ที่ผมได้เป็นรางวัลนักแสดงชายแห่งปีนะครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทางนายเอนเตอร์เทนขอบคุณ ทุกคนเลยครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยครับ
รู้สึกยังไงคะมีกำลังใจมากขึ้นไหมในการทำงานหายเหนื่อยเลยหรือเปล่า
เออผมว่าแบบทุกๆรางวัลแบบทุกๆคนที่ได้อะไรเงี้ยผมว่าเป็นกำลังใจในการที่จะแบบทำงานต่อไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบอย่างน้อยแบบว่าเราทำแล้วแบบเรารู้ว่ายังมีคนที่รอดูเราอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็แบบเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานต่อไปครับ
สุดยอดขนาดนี้นะคะเชื่อว่าแฟนคลับของพี่บอยก็ต้องดีใจด้วยแน่นอนเลยสุดท้ายนะคะฝากผลงานให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ผมจะมีละครนะครับซีรีส์สามทหารเสือสาวครับผมตอนฟ้ากระจ่างดาวครับคิดว่าประมาณมิถุนายนคงได้ชมกันครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอยมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์นะครับตอนนี้คุณกำลังชม Z News Z for Life ครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Z News Z for Like และคุณผู้ชมสามารถพบกับน้าแม่ทิพันนุออนหลีเจริญชัยอย่างนี้นะคะ ได้ในทุกๆวันอังคาร และวันพฤหัสบดี และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรา หรือมีคำถาม หรือว่าอยากจะติชมอะไรก็ตามนะคะ สามารถส่งมาร่วมสนุกกับเราได้เลย ทางแฟนเพจที่ขึ้นด้านล่างนี้เนาะรับรองว่ารายการของเราเนี่ยจะมีของที่ระทึกของที่ระลึกค่ะ ให้คุณผู้ชมทั่วถึงกันแน่นอนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะ รายการของเราก็เหมือนเดิม คือเรามี 3 ช่วง เด็ดๆ ทั้ง 3 ช่วงเลยค่ะ ช่วงแรกนะ เราจะมาเกาะติดกระแสเทรนด์ฮิตแฟชั่นกัน มาดูกันว่าตอนนี้นะ กระแสชุดแบบไหนที่กำลังมาแรง เอแววแววว่าชุดลายดอกแบบนี้นะคะ ที่มาแม่ใส่อยู่เนี่ย แล้วก็ชุดเดรสคาดเข็มขัด เสื้อชีฟอง เสื้อคอปาด เสื้อลายทาง ก็กำลังฮอตฮิตอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเหล่าซุปตาร์คนไหนเนี่ยเขาจะมีเทรนด์อะไรที่ฮอตฮิตกันบ้าง เราก็ติดตามกันได้นะคะในช่วงแรกและช่วงที่ 2 วันนี้ไม่ได้มาเอาใจสาวๆอย่างเดียวนะ เราเอาใจหนุ่มๆด้วยนะ หนุ่มคนไหนที่อยากจะหล่อใสหุ่นดี แบบซุปตาร์ตัวพ่อเนาะวันนี้เรามีมาให้ชมด้วย เขาจะเป็นใครบ้างนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ อ่ะส่วนช่วงสุดท้ายพลาดไม่ได้เลย ไอดอลของเราวันนี้จะเป็นใครกันนั้นที่จะมาแชร์ ประวัติและความสำเร็จต้องติดตามกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 1 ของรายการเราช่วง Z Star ค่ะ วันนี้นะคะมะแม่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นแบรนด์ดังนะคะ จะมีแบรนด์อะไรกันบ้างมาลองดูกันเนอะ แต่ที่แน่ๆนะคะ FHM นะ แล้วก็ Lacoste Jaspal มีแน่นอนค่ะ และนอกจากแบรนด์ดังเหล่านี้แล้วนะ เรายังมีเทรนด์การแต่งตัวสุดชิคมาฝากคุณสาวๆด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากจะหาซื้อเสื้อผ้าใหม่เนาะเพราะว่ากลัวเปลืองตังค์ก็มีวิธีประหยัดได้นะคะ ในตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยอาจจะมีชุดที่สามารถเอามาใส่ให้ชิคแล้วก็เก๋กู๊ดได้นะ เพราะตอนนี้ค่ะจะบอกว่าชุดลายดอกนะเป็นเดรสลายดอกแบบนี้กำลังมาแรงมากเลยนะ แล้วก็เขานิยมคาดกับเข็มขัดลายดอกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะไม่ใช่แค่นี้ ชุดคอปาด ชุดลายทาง ผ้าชีฟองโอ้ยเยอะแยะไปหมดค่ะ กลับมาฮิตใหม่ แต่เราจะมีวิธีการแต่งให้ชิคยังไงนั้นต้องติดตามชมค่ะ และยังไม่หมดค่ะ เรายังมีความคิดเห็นจากเหล่าซุปตาอีกหลายคนเลยนะคะ ว่าเขามีวิธีการแต่งตัวยังไงให้ไม่ตกเทรนด์ไปชมกันเลยค่ะ
You wanna be on top? Wanna be on top?
แฟชั่นนิสต้าตัวจริงต้องไม่พลาด อัปเดตเทรนด์แฟชั่น 2013 ที่จะทำให้คุณรักก่อนใคร วันนี้จะพาสาวๆ ผู้หลงใหลในแฟชั่น หรือแฟชั่นนิสต้าไปตะลุยอัปเดตเทรนด์แฟชั่นในปี 2013 อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเทรนด์แฟชั่นจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชุดแรกนะ ชุดเดรสพร้อมเข็มขัดลายดอก ฉีกกฎการคาดเข็มขัดสีเรียบกับชุดลายดอกได้เลยค่ะ เพราะแฟชั่นในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้นะ เดรสลายดอกพร้อมกับผ้าคาดเอวลายดอกอีกเหมือนกัน หลายคนก็อาจจะถามว่า จะดีหรอ ตอบได้เลยค่ะว่าเลิศอยู่แล้ว และขอแนะนำอีกนิดนึงว่าควรสวมเดรสที่มีความยาวเหนือเข่าเล็กน้อย จะทำให้ชุดเดรสที่คุณสวมใส่ดูสุภาพเรียบร้อย มีรสนิยมมากขึ้นค่ะ ต่อไปก็เป็นเสื้อชีฟองบ้างค่ะ การเป็นสาวออฟฟิศเนี่ยนะ คือไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อเชิ้ตปกแขนหน้าตั้งอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านอกจากจะทำให้ดูน่าเบื่อแล้วนะคะ ยังทำให้คุณดูเป็นเจ๊เจ้าป้าอีกด้วยล่ะค่ะ ลองเปลี่ยนมาสวมเสื้อแบบผ้าชีฟองกันดูดีไหมคะ เพราะว่านอกจากจะนุ่มพริ้วใส่สบายแล้วนะคะ ก็ยังมีแอบเซ็กซี่นิดๆอยู่ด้วยนะ แถมยังดูเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ ต่อไปนะ เสื้อคอปาดค่ะ เสื้อธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเสื้อคอปาดเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนลุคของคุณได้ให้ดูเซ็กซี่ หรูหรา มีสไตล์ โชว์นิด เว้าหน่อย รับรองว่าเซ็กซี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกนุ้งค่ะ ตอนนี้ขออัปเดตเทรนด์แฟชั่นการแต่งกายหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้เทรนด์ไหนมาแรงที่สุดคะ
ค่ะ เทรนด์ไหนมาแรงใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
จริงๆไม่ค่อยได้ไม่ได้ติดตามเทรนด์นะคะ มีความรู้สึกว่าการที่จะแต่งตัวควรจะเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะสมกับสถานการณ์เหมาะสมกับ เรียกได้ว่างานแต่ละงานที่เราได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วโดยปกติปุ๊กลุกชอบแต่งตัวแนวไหน
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นทุกวันที่เราแบบว่าไปเดินชิลกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นกางเกงยีนอะไรเงี้ยค่ะชิลๆมากกว่าแต่ถ้าสมมติว่าไปงานก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางการนิดนึงถ้าเกิดเป็นงานแบบว่างานผู้ใหญ่เยอะอาจจะแบบว่าใส่แขนยาวหรือว่าใส่คลุมเข่าลงไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมีแบรนด์ในดวงใจ
แบรนด์ในดวงใจใช่ไหมคะจริงๆจริงๆชอบอยู่หลายแบรนด์มากๆค่ะปฏิญญาเอาขอเป็นแบรนด์ไทยแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบว่าเรียกได้ว่าเหมือนใช้
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าดีไซเนอร์ไทยอุดหนุนดีไซเนอร์ไทยค่ะแบบปฏิญญาขวัญข้าว โคเซตมิลินค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปอมแปมคะวันนี้โอ้โห
ค่ะลูกขา
แต่งตัวแนวมากเลย สุดยอดมากเลย
ใช่อันนี้เนี่ย ค่ะอันจริงๆวันนี้ นอกจากมาร่วมงานแล้วก็คือแบบถือโอกาสใช้งาน Nine Entertain นี้เป็นเหมือนกับ มันเป็นฉากหนึ่งในหนังที่ผมเล่นอยู่ ใช่เกรียนฟิกชั่นนะ18 เมษายน
โอ้ยเกรียนแฟชั่นอยากจะบอกนะขอประกาศนิดนึงญาติหนูเล่นด้วย
ใครคนไหน
น้องปุริมาน้อง
น้องปื้มเหรอ
น้องปลื้มใช่ใช่คือเป็นญาติห่างๆนะอะไรอย่างงี้
เอ็นดู อ่าใช่วันนี้ก็
ค่ะ
ถือโอกาสเป็นหนึ่งซีนที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยก็เลยใช้งานนี้เป็นแบบ background ของฉากนี้ไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ้โหแล้วแบบว่าแต่งตัว in trend ซะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเธอจะเกาะติดเทรนด์แฟชั่นขนาดไหนอยากถามว่าตอนนี้เทรนด์ไหนที่กำลังฮิตที่สุดเลยคะการแต่งตัว
โอ้ใช่ละถามผิดคนมากค่ะลูกขา ก็เออจริงๆตอนนี้เหรอพี่เออเท่าที่เห็นนะ
ค่ะ
ในฐานะกระเทยนะ
อ่า
ก็เห็นว่าคือจริงๆแล้ว แต่งตัวสบายๆช่วงเนี้ยกำลังมาแรงเรารู้สึกว่าแบบมันหมดยุคของการที่จะมาใส่เสื้อรัดรูปรัดเปรียอะไรเงี้ยโดยเฉพาะกระเทยกล้ามปูทั้งหลายอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศมันร้อนการใส่เสื้อรัดอะไรเงี้ยมันรังแต่จะทำให้จักแร้เราเป็นผื่นหรือว่าแบบตะเข็บบาดเป็นแบบมันไม่สบายตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราเห็นคนแต่งตัวสบายๆอะไรเงี้ยแบบใส่เสื้อตัวที่มันใหญ่กว่าเดิมสักแบบว่าครึ่งเบอร์อะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โห ค่ะ อ่ะฮะ
มันคล่องตัวเหมาะกับสภาพอากาศอะไรเงี้ยค่ะ
นั่นแหละค่ะมีชุดดังนี้มาให้เลือกก็คือมีแบบเสื้อลายดอกเดี๋ยวนี้มีชุดเดรสลายดอกนะคาดเข็มขัดก็ยังลายดอกอีกเสื้อชีฟอง
อืม
เสื้อคอปาดเสื้อลายทางเยอะแยะมากมายเลยพี่ป๋อมแปมคิดว่าแนวแบบไหนที่เราชอบที่สุดคะเท่าที่บอกมาเนี่ย
ค่ะ ดูใส่ไม่ได้สักแบบเลยอะค่ะ
<laughs> เอาแบบว่าคิดว่าผู้หญิงเราใส่อะน่าจะสวยน่าจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
ผู้หญิงเราใส่ด้วยเหรอคะ คือผู้หญิงเราใส่ชุดผ้าชีฟองเนี่ยมันก็จะสวยนะคะแต่ควรจะหาอะไรใส่ข้างในนิดนึงไม่งั้นมันก็จะแบบโป๊เปลือยมากอย่างเงี้ยเพราะชีฟองมันจะเบาแล้วก็
ค่ะ อ๋อฮะ
ลมผ่านได้ง่ายแล้วก็คือมันรู้สึกว่าแบบเวลาการใส่ผ้าชีฟองมันผู้หญิงผู้หญิงอ่ะแบบ
อ๋ออ๋อ
ก็จะยิ่งเพิ่มความเป็นผู้หญิงให้เรามากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความสวยให้เรามากขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่แล้วก็แบบเซ็กซี่เบาๆเนาะอะไรอย่างนี้ใช่
เนาะ เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ชุดสวยๆที่มาแม่เอามานำเสนอคุณผู้ชม ดูสิคะ หยิบอันนู้นมาใส่อันนี้ อันนี้มาใส่กับอันนั้น แค่เนี้ยก็เก๋กูดได้ไม่แพ้ใครแล้วเนาะ ทั้งชุดชีฟอง ชุดลายดอกใส่กับเข็มขัด เสื้อคอปาด เสื้อลายทาง เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมว่าสาวๆก็สวยแบบประหยัดได้ อ่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากให้รางวัลตัวเองบ้างก็อย่างที่ได้เห็นไปในภาพเนาะแบรนด์ดังทั้งหลายแหล่มีให้คุณได้ไปเลือกซื้อเลือกสรรหากันเยอะแยะเลยแหละค่ะลองให้รางวัลกับชีวิตตัวเองบ้างนะช่วงหน้าเขาบอกว่าคราวนี้เป็นหนุ่มหล่อบ้างค่ะหล่อมากๆหน้าใสเวอร์อะแบบว่าเด้งเด้งเด้งออกนอกจอเลยแหละจะเป็นใครกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Z New Z for Life อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
Baby, baby, please, I ain't playing, not gonna tease. Baby, baby, please, I wanna get you on your knees. Baby, baby, please, I ain't playing, not gonna cheat. Baby.